ถ้าคุณหมอยอมผ่าให้ ลูกหนูก็คงไม่เสีย เขายังเล็กอยู่ หนูอยากรู้ หนูยังติดใจ ทำไมถึงไม่ผ่าให้ลูก ทำไมต้องให้เขานอนรออยู่โรงพยาบาลตั้ง2 วัน เพราะอะไร ทำไมคุณหมอไม่อธิบาย ทำไมถึงเงียบไปเลย ไม่ติดต่อมาหาผู้ปกครองเลย ทำไมต้องให้ทางเราต้องติดต่อไปถาม ต้องมีคำตอบให้เรา ได้เข้าใจมากกว่านี้หน่อย การสูญเสียลูกเรา มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เรามีเขาแค่คนเดียว แล้วเราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
คืออยากให้โรงพยาบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบไม่ใช่ไหม
ใช่ อธิบายให้เราฟัง ชี้แจง
แต่ติดต่อมาค่ะ แต่ว่าก็ ไม่ใช่เป็นเขามีวันหนึ่งที่เขาติดต่อมาก็คือเขาบอกว่าเขาเป็น หมออาวุโสของแผนกศัลยกรรมติดต่อมา
อืม
แล้วเขาหนูก็ถามเขาว่าเหตุผลที่เขาไม่ผ่าวันนั้นคืออะไร ที่ติดเคสพิเศษที่เข็นน้องออกมาเขาบอกหนูว่าให้ญาติอย่าเพิ่งใจร้อน
อืม
อย่าใจร้อนเขาบอกแบบนี้ ตอนเนี้ย คุณพ่อของคุณหมอที่เขาผ่าตัดอ่ะเขาเสีย แล้วมันติดเขาบอกว่ามันติด ติดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่สามารถไปดูเอกสารได้ แต่ว่าน้องเสียตั้งแต่วันจันทร์ทำไมทางโรงพยาบาลไม่ติดต่อกลับมา ตั้งแต่วันจันทร์มีเวลาตั้งหลายวันที่ให้ไปดูเอกสารที่ไม่ได้ผ่าตัดน่ะทำไมไม่มีใครสามารถแจ้งเราได้เลยว่า เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วและไม่ได้ผ่าตัด
คือเข็นน้องออกมา
ใช่ค่ะ คุณหมอก็แจ้งแค่บอกว่าอย่าใจร้อน เพราะว่า ทางคุณหมอกำลังประสาน ขอเวลาอีกประมาณ1 อาทิตย์ แต่ก็
แล้วงานตรงงานศพนี่ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาเนี่ย
ไม่มีค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ
คือไม่มาร่วมงานเลย
ไม่มาค่ะ แล้วก็ ไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบอะไรใดๆ ถ้าญาติไม่เอะใจไม่ติดต่อกลับไปก็คือ